โหรโสรัจจะทำนายสยอง ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สงครามไฟ ปีแห่งการก่อการร้าย นอสตราดามุสเมืองไทย หรือโหรโสรัจจะนวลอยู่ นักทำนายเรื่องร้ายที่ขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำ และน่ากลัวที่สุดของประเทศไทย ทำนายดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สยอง มีดาวโคจรย้ายเรือน พบว่าเกิดการสูญเสีย บ้านเมืองลุกเป็นไฟ เศรษฐกิจไทย โลก มีสงคราม ก่อการจราจล น้ำท่วม ภัยพิบัติ สึนามิ พายุกระหน่ำ เตือนไว้ดีที่สุด นอสตราดามุสกล่าว ดวงเมือง ปีมะโรง สงครามไฟ สองห้าหกเจ็ด พระราหู สถิตอยู่ราศีมีน ภพวินาศ ตลอดทั้งปี ดาวพฤหัสบดี ย้ายจากราศีเมษเข้าราศีพฤษภ เข้าทับดาวมฤตยู ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษ ในวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุล ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวเกตย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อว่ากันในแง่โหราศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังเป็นปีแห่งการก่อการร้ายหนักที่สุด ประวัติศาสตร์ชาติไทยเต็มไปด้วยความสูญเสียชีวิตและเลือดเนื้อ และไฟแผดเผาทุกแห่งหน คงวุ่นวุ่นภายในรัฐบาล มีการแตกแยก ประเทศไทยประสบปัญหาภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำ อย่างที่ไม่เคยประสบมาในรอบร้อยปี บ้านเมืองลุกเป็นไฟ การวู่วามใดๆ รังแต่จะทำให้บ้านเมืองลุกเป็นไฟ การปลุกระดมม็อบใดๆ ควรละเว้น เนื่องจากราหูเป็นวินาศกับลักษณ์ บ่งบอกถึงท่าดื้อรั้น จะเอาแต่ฝ่ายตนท่าเดียว โดยไม่ได้ผ่อนปลนใดๆ บ้านเมืองคงระส่ำ และจะเป็นการปลุกให้ถืออาวุธ ทนไม่ไหว ต้องโดดเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ มันจะไปกันใหญ่ นอกจากทุกภัย จะเล่นงานเอาอย่างอ่วมอรไทยแล้ว น้ำพึ่งหยดเดียว ก็จะบันดาลให้เกิดอะไรต่อมิอะไร ที่เลวร้ายอย่างใหญ่หลวงได้ สิ่งที่น่าสนใจ คือในเดือนมิถุนายน สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวบาปเคราะห์อังคาร เดินเข้ามาทับลักษณ์ อันให้โทษรุนแรง และมีดาวบาปเคราะห์ ทำมุมปลายหอกกับบ้านเมือง เป็นปรากฏการณ์อันร้ายกาจ หากนักการเมืองผู้ใด ปลุกระดมหรือก่อชนวนใดๆที่รุนแรงขึ้นมาในระยะนี้ มันจะบานปลายลุกลามออกไปใหญ่โต จนยากที่จะแก้ไขได้ ส่วนปัญหาทางภาคใต้ อาจจะเพิ่มความรุนแรง มีการก่อการร้ายใช้อาวุธที่มีอานุภาพรุนแรง โดยกลุ่มผู้ก่อการร้ายทั้งภายในและภายนอก ทำให้สูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก สถานที่ราชการและโรงเรียน อาจจะถูกเผาทำลายไปเป็นจำนวนมาก เรื่องราวออกจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ ด้วยเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ยังไม่อาจสาสางได้ ทราบความจริงได้ หรือเพียงแต่ว่า ความจริงบางอย่างเปิดเผยออกมา จะต้องมีจังหวะเวลาอันสมควรด้วย ย่อมกระทบกระเทือนต่ออะไรมากมาย รวมทั้งพันธมิตรไมตรีระหว่างประเทศ การยั่วยุของฝ่ายที่ประสงค์ให้เกิดการแตกแยกภายในประเทศ ทั้งด้านการเมือง การปกครอง ด้านศาสนา จะเป็นจุดระดมโหมสรรพกำลังเข้ามา เพื่อทดสอบความใจเย็น และความละเอียดรอบคอบของรัฐบาลทั้งสิ้น เศรษฐกิจไทย ชุมนุมใหญ่ ก่อจลาจล เศรษฐกิจของไทยสยามก็คงดังเห็นเห็น ตราบใดที่การบ้านการเมืองยังไม่เป็นธรรม การถือพรรคแบบมืดหน้ามัวตา ไม่ดูตาม้าตาเรือ จะเอาแต่เรื่องของตนของพรรคพวกตน ไม่ยอมรอมซอมกัน ก็อาจจะทำอะไรรุดหน้าไปได้ บ้านเมืองไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เมื่อไหร่ที่ทุกคนมีสิทธิ์ จึงจะลดความเป็นตัวเองลงไปเสียบ้าง ปลายปีหกเจ็ด น้ำท่วม โรคระบาด ราวปลายปี น้ำป่าเริ่มไหลบ่ามาจากทางภาคเหนือ และภาคอีสาน ลงมาทางใต้ ต่อเลยมาถึงกรุงเทพ จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ ตั้งแต่สร้างเมืองมา แหล่งน้ำทั้งเล็กและใหญ่จะพังทลาย และการกลับมาของโรคระบาด ไข้หวัดนก หรือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ ที่วนเวียนเข้ามาทำให้สูญเสียผู้คนเป็นจำนวนมาก จะหนักกว่าปีก่อนหลายเท่าตัว จะมีแผ่นดินไหว สึนามิ พายุกระหน่ำ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ๆ หลายแห่งทั่วโลก จะส่งผลให้แกนโลกเอียงมากขึ้น ทำให้ขั้วโลกเข้าหาดวงอาทิตย์มากยิ่งขึ้น การละลายของน้ำแข็งขั้วโลก มีอัตราเร็วมากขึ้น ทำให้ปริมาณน้ำบนโลกเพิ่มขึ้น และเกิดน้ำท่วมไปตามพื้นที่ต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะพื้นที่ในประเทศไทย ตามบริเวณที่ติดหรือใกล้กับทะเล นอกจากน้ำทะเลสูงขึ้น เริ่มเข้าท่วมพื้นที่ตามชายฝั่งแล้ว มหันตภัยที่เกิดจากน้ำตามมา ทั้งสึนามิหรือพายุ ล้วนจะมีอัตราการเพิ่มขึ้น และมีความรุนแรงยิ่งขึ้นตามไปด้วย เกิดพื้นดินถล่มและทรุดตัวไปทั่วประเทศ ไม่เว้นแม้กระทั่งกรุงเทพมหานคร และยังต้องระวังวาตภัย ทำให้เกิดความเสียหายแก่เรียกสวนนาไร่มหาศาล เกิดน้ำท่วมใหญ่ทั่วประเทศอีกครั้ง กรุงเทพจะจมอยู่ใต้บาดาลเป็นเวลานาน เป็นที่น่าทุกขเวทนายิ่งนัก มีผู้เสียชีวิตมากกว่าครั้งใดๆที่ผ่านมา เกิดไต้ฝุ่นเข้าถล่มภาคใต้ เป็นมหาวาตภัย เรือประมงจมร่วมร้อยลำ ลูกเรือสูญหายไปเป็นพัน เกิดพายุไต้ฝุ่นในทะเลจีนใต้ เคลื่อนตัวเข้าไทย ทำให้เกิดฝนตกหนักหลายพื้นที่ ของภาคใต้ตอนล่าง เกิดอุทกภัยถล่มอย่างรุนแรง นับได้ว่าเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ร้ายแรงที่สุดในรอบร้อยปีก็ว่าได้ ไข้หวัดนกจะเข้ามาทำลายล้างมนุษย์ และสัตว์ หรือเป็นเชื้อไข้หวัดนกที่กลายพันธุ์มาติดต่อถึงคน ทำให้สูญเสียชีวิตมนุษย์มากมาย เป็นที่สยดสยองต่อวงการแพทย์ ครึ่งปีหลัง การเงินตึงตัว ค่าครองชีพถีบตัวสูง ปัญหาหนี้สาธารณะ ของกลุ่มประเทศยุโรป ส่งผลกับประเทศไทย ภาคการส่งออก สหรัฐอเมริกาจะมีเหตุร้ายแก่แผ่นดิน นอกเหนือไปจากสงคราม และโรคภัยไข้เจ็บแล้ว ก็ยังมีเรื่องวุ่นวายปั่นป่วน และทุกขพิกภัย อันเกิดขึ้นทดแทนกัน โดยทั่วไปแล้ว การอ่านดวง พอจะถอดคำพยากรณ์ตลอดปีอย่างหยาบๆสำหรับบ้านเมืองเรา และประเทศข้างเคียง ตลอดจนถึงสถานการณ์โลก อย่างไรก็ดี เป็นเพียงการทำนายที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นจริง นอสตราดามุสกล่าว